อันนี้ มันมาเรื่องเนี่ย แต่เนื้อที่ด้วยอยู่ตรงนู้นไปยัง ข้างใน มันจะใจวิธีการว่าไอ้หนักศึกษา จอบก็มีหมากัน มีไตเลย จอบแป๊ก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 ก่อนเล็กๆเนี่ยแป๊กแป๊กปอบนิดเดียวหยุดเดี๋ยวไอ้
ครับ
ทำตัวปลัวก็ว่าก็ใช้เขา ตัววันออสเตรเลียมาบ่อยพวกกับเมียมาอยู่ข้างบนนู่นปิงนู่นไป มันจะแป๊ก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 ทั้งวันนี้ บัววัด ตัวมันเก้านะไม่ใช่วัด
มันเป็นเขา
เนี่ย ตอนถึงนี้มันจะยินผูกเม็ดใช่ไหม เพื่อใจแกคุดตื่นต้มวัด
อืม อ๋อถึงจะได้เห็น
ได้เห็นเลย คืออย่างไงด็อกเตอร์อะไรด็อกเตอร์อะไรนะแกหมายเห็นก็แกก็แกมาตำรวจมาปอก
มันเป็น
มันเพ่เลย มันเพ่ จะนิดเดียวนะตามนะ
อืม
มันไล่จะนิดแต่มันอ้วนมันเหมือนกัน
ครับ
มันมีต่างแหลกต่างเย้ย นี่เรา
คือเราจะไว้ธรรมชาติตอนนี้ซะเนาะ
มันส่วนตัวที่กันนะว่าเรื่องว่ามีตามต่างเดินไหมใช่ไหมซึ่งว่าทำกันแต่ว่าใหญ่
กระตก
กระตก ต้อง เพื่อจะพลาดประจ้างกับปอกกันหรอมันอยู่ที่ไหนที่ไหนบางทีเราอาจจะไม่รู้
ตัวปลา
เนี่ยปลา
อิกริโอซอ
เนี่ยปลาชนิดเนี้ยเนี่ยมันอยู่ปากกัน
ครับ
ตัวใหญ่ว่าเปลือนตอนนี้ในโลกนี้
ครับ
หนึ่งในสามของโลกแต่ตัวใหญ่ว่าเปลือนของไทยเราน่าภูมิใจนะ
ติดพบคือรายการสมบูรณ์แต่เปลือน
มันก็ไม่สมบูรณ์หรอกแต่มันใหญ่ว่าเปลือน
อืม
ตอบตามตัวในโลก
ครับ
ปลาชนิดนี้เนี่ย ในตระกูลนี้แต่ไม่ใช่ชนิดนี้ในตระกูลนี้มันก็เหมือนกับมันมีท่า
แต่คนนี้ติด ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่ก้า
ส่วนที่ไปช่วยในพิพิธภัณฑ์นั้นเพื่อนอันนี้ตัวต่างตัว
ตัวนี้เก็บตัวนี้
อืม
เราไปตามกันแล้วก่อน ได้แล้วไปตามห้าคน นี่มันเป็นนี่เราเลยจะมันเป็น เดี๋ยวนะ นี่จะอยู่ในจันตีจ้อง คือมันเป็นครอบคลุมอยู่แบบเนี้ยไอ้ตรงนี้ง่างหลายกัน คือแปลว่าเหมือนเราได้จริงๆเหรอ
เจ็ดได้
เดี๋ยวก็หลายกว้าง
ครับ